ข้อนี้โจทย์ให้แก้สมการเป็นอสมการของเรื่องค่าสัมบูรณ์นะครับ เรามีวิธีคิดดังนี้ ในกรณีที่อสมการมีค่าสัมบูรณ์ทั้งสองด้านเนี่ย วิธีที่เราจะจะนำมาใช้ช่วยในการแก้สมการก็คือ การยกกำลังสองของทั้งสองด้านของอสมการ เนื่องจากค่าสัมบูรณ์เนี่ยมันมีค่าเป็นบวกอยู่แล้ว การแก้ปัญหาโดยการยกกำลังสองทั้งสองข้างเนี่ยเป็นวิธีที่ มีโอกาสผิดพลาดน้อยที่สุด เมื่อเรายกกำลังสองทั้งสอง ข้างของอสมการแล้วเนี่ยเราก็ย้าย ตัวแปรด้านขวามือมาไว้ทางด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นผลต่างกำลังสอง เราจะใช้สูตร ผลต่างกำลังสองที่ว่า หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง วงเล็บแรกเป็นการบวกกัน และวงเล็บหลังเป็นการลบกัน เมื่อบวกลบกันเนี่ยวงเล็บหน้าก็จะได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ เก้า เอ็กซ์ บวก สี่ ส่วนวงเล็บหลังเนี่ย x กำลังสองลบกันก็หมดไป หลังจากนั้นเราก็แยกตัวประกอบในวงเล็บแรก แยกได้สองวงเล็บเป็น สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง คูณกับ สอง เอ็กซ์ ลบ สี่ ส่วนวงเล็บหลังเนี่ยเราดึงลบหนึ่งออกมา หลังจากนั้นเนี่ยให้เรานำลบหนึ่งคูณทั้งสองด้านของอสมการ เพื่อที่จะทำให้ทุกวงเล็บหน้า x เป็นบวกทุกวงเล็บ แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อเรานำลบคูณเข้าทั้งสองด้านของอสมการแล้วเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากน้อยกว่าเป็นมากกว่าด้วย หลังจากนั้นเราก็ลากเส้นจำนวน และนำจุดทั้งสามจุดเขียนลงไป เจอลบใส่บวก เจอบวกใส่ลบ เพราะฉะนั้นก็จะได้ค่าสามค่าก็คือลบสองบวกเศษหนึ่งส่วนสองและบวกสี่ ด้านขวามือสุดให้เป็นเครื่องหมายบวก ลบบวกลบสลับกันไป ในโจทย์บอกว่า มากกว่าศูนย์ดังนั้นเราเลือกช่วงที่เป็นบวกมาเป็นคำตอบของอสมการ ดังนั้นคำตอบของอสมการข้อนี้ก็คือ x จะมีค่ามากกว่าลบสองแต่น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ยูเนียนกับ x มากกว่าสี่